เฮ้ยแล้วพี่หนอมเอายังไงกับ ThaiESG ไทย ESGX เล่าทั้งคู่เลยแล้วกันนะฮะ ThaiESG เนี่ยพี่หนอมซื้อมาตลอดนะครับตั้งแต่มีสิทธิ์ลดหย่อนภาษี 100,000 ขยับเพิ่มมาเป็น 300,000 มันมีมานานแล้วเนาะหลายปีละก็ซื้อมาตลอดครับตามสิทธิ์นั้นนะครับเพียงแต่ว่า ThaiESG เนี่ยจะเป็นการลงทุนนะโดยส่วนตัวแล้วกันนะจะเป็นการลงทุนในกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงต่ำก็คือกลุ่มพวกตราสารหนี้พันธบัตรมันจะมีกองที่เป็นในแนวนี้อยู่พี่หนอมไปซื้อกลุ่มนั้น ซึ่งถ้าพูดในวัตถุประสงค์ของกองทุนจริงๆนะมันมีทางเลือกทั้งลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับหุ้น 100% หุ้นผสมกับเนี่ยตราสารหนี้พันธบัตรหรือพันธบัตรตราสารหนี้ 100% ต่างๆเนี่ยพี่หนอมไม่อยากรับความเสี่ยงแล้ว แต่ว่ารู้ว่าถ้าลงในกลุ่มนี้เนี่ยได้สิทธิลดหย่อนภาษีเป็นผลตอบแทนแน่ๆแล้วก็ความเสี่ยงต่ำเพราะเราเลือกกลุ่มที่มันเป็นตราสารหนี้พันธบัตรกำไรหรือผลตอบแทนอาจจะได้ไม่มาก แต่ว่ารู้สึกว่าเหมาะกับส่วนนี้ก็ซื้อแบบนี้มาตลอดนะครับ2-3 ปีที่ผ่านมาก็ซื้อแบบนี้มาตลอดเลยนะครับก็ยึดในหลักการนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในพอร์ตการลงทุนจริงๆทั้งหมดเนี่ยถ้าถอยออกมามองที่ไม่ใช่กองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยถามว่ามีหุ้นไทยไหมมีหุ้นไทยนะครับมีหุ้นไทยอยู่ส่วนหนึ่งแต่ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนที่ลงแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่